เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชานะครับซึ่งวันนี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไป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 
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับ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 
ยัง
เออ
สวัสดีครับ
เหรอยัง
เออเออมึงรีบเหรอโอเคทุกคนในวันนี้นะครับเราทำกันเล่น
ไปไปไปเราลุยลุยลุย
Minecraft กันนะครับผมนะแต่ว่าใน Minecraft ในวันนี้ไม่ทุกคนนะเราจะมีของ
ครับครับครับ
OP มากนะครับผมขอให้อุปกรณ์ทุกคนก่อนนะครับผมใช่ครับใจเย็นใจเย็น
รอรอ จริงไหมเนี่ย
ไหนไม่เห็น OP สักนิดเลยมีกรรไกรอันเดียว
อ่ะเอาเชียร์ไปก่อนกรรไกรครับเมื่อกรรไกรนะครับผมใช้ตัดขนแกะนะครับมันจะได้ของโกงมาพี่ดูดิ
รอนะ
เฮ้ย
โอ้
อู้ของโกงกินด้วยเค้กอะเค้กโกง
อะไร โอ้ไม่มันจะสุ่มของที่ได้พี่นะงั้นเราทำการนั่งตัดขนแกะกันนะครับวันนี้ชีวิตวันนี้ได้เป็นแบบชาวไร่
สุ่มได้เค้กอะสุดยอดเลย
ใช่เหรอมันสุ่มที่เก๊จริงเหรอวะ
เอ้ยนี่แหละโอ้พี่เจอขวานมีได้ขวานเพชรป่ะวะนี่แหละของโคตรดี
นี่นี่ ใช่เหรอ เหมือนของจะดีนะครับแต่บางทีก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับทุกคนครับ
เดี๋ยวจัด เอ้ยห้ามฆ่าแกะห้ามฆ่าแกะแกะเป็นสัตว์เทพเจ้าแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ตอนนี้แกะคือพระเจ้าสำหรับเราแล้วมา
เออนี่แหละ
นี่แหละครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราทำการไปข้ามมังกรกันอีกแล้วนะครับผมมันคือสิ่งที่เรียกว่า
อู้ได้ทอง อย่า
basic basic สำหรับเรามากนะครับ
เออนี่แหละนี่แหละเราอยากฆ่ามังกรไง
แต่ว่าวันนี้ เราประตู The End วางไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมก็คือแบบทำเป็นนั่นเลย challenge เลยว่าแบบใครข้ามก่อนได้ก่อนคนนั้นก็
อ๋อ
win win ไป
ใครพร้อมปุ๊บไปเลยอะไรอย่างงี้
เออพอพูดไปเลยเดี๋ยวให้นั่นก่อนให้ให้อะไรวะให้ไอซ์เดอร์ก่อน
โอ้สุดยอดสุดยอด ยอดเลยสุดยอดเลยโอเคโอเคดีดีดีเออ
โอเคทุกคน ไปเสร็จแล้วใครพร้อมก็ตามนั่นแหละครับใครพร้อมก็ไปเลยนะครับผม
โอเคโอเคกู
เอ้ย
อ๋อโอเคได้เลยผมไปละ
ฆ่าแกะผิดปะวะ
เราต้องเราต้องเร่ง
จีเสุดยอดเลยว่ะ
รีบเหรอ โอเคมันเจอแกะกี่ตัววะนั่นน่ะ
เอ้ยยังด้วยยังเลยลูกพี่ไม่ได้ชุดเพชรทั้งตัวหรือว่าชุดไอ เนี่ย netherite ทั้งตัวไม่ไป
เอาเดี๋ยวอะไร รีบไปเดี๋ยวกูตายอีก
<laughs>
โอ้ผมไม่อยากรีบเลยน้องๆ
เราไม่พร้อมอ่ะก็เราไม่พร้อมไม่ทำไง
เออถ้าไม่พร้อมผมไม่อยากไปนะครับเออผมเข็ดแล้วไงคือจากการที่เราเรียนประสบการณ์มาเยอะไงพี่มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าไม่ควรรีบ
อืม กูไปตายโง่ เออนั่นแหละเห็นไหมโอ้
แต่เราแต่เราก็ทำนั่นไม่ได้นะเราก็ทำไปเตียงเตียงเยอะๆไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีขนแกะถูก
เออ
nerf ไปแล้ว
ทำไมอะจบแล้ว
เอาก็ขนแกะกลายเป็นนี่ไปแล้วไง
เออว่ะคนแก่ไกลไปนี่แล้วดีกว่าดูจบแล้ว
ได้อย่างเสียอย่างได้อย่างเสียอย่าง
กูอยากจะแก้ไขสุ่มของเทพต้นต้นคลิปมากเลยสุ่มของกาก
ทำไมมึงได้แต่ของกันมาอะไรวะเนี่ยทรายดินโอ้
อะไรเนี่ยอะโด
โอ้พี่เอาหน่าชีวิตก็งี้แหละพี่มีขึ้นมีลง
เออกูได้บอลกูได้บอลกดมา
รู้อยากว่า ช่วงนี้ชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะอย่าคิดมากเลย
ยอดสุดยอดสุดยอด
อาหารหมดนะไม่เอานะ
อาหารหมดเหรอ
บ้าแล้วอาหารหมดตั้ง
เออ
อาหารมีเป็นล้านเลยนะ
เยอะแยะหมดได้ไง
ไม่ชิบ
ไม่ไม่ไม่โอ้ยมึงฆ่าเทพเจ้าอย่างนี้ได้ไง
มึงอยากฆ่าเทพเจ้านะจริงๆสมัยก่อนนะครับทุกคนเขาบอกว่าแกะเป็นเทพเจ้าด้วยนะ
เทพเจ้าเลย
เทพเจ้าแกะ
บ้าว ควรเรียชั่นยังไงวะ
ถ้ามึงเชื่อว่าแต่ก่อนมีมีเทพเจ้าแกะจริงๆนะ
เฮ้ยได้ดาบมาว่ะสุดยอดเลย
เออไม่แน่นะเนี่ย
ว้าวสุดยอดไปเลย
โอ้
เฮ้ยกูได้บล็อก netherite มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่เสียอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้
ทำได้ดิ
ไม่จะทำอะไรได้อันนี้บล็อก netherite เอามาทำอะไรเอาทำบล็อกเหรอ
ไม่ก็ไปก็ไปบวกกับของเพชรกันพี่
ก็ไม่มีของเพชรไงมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เออทำไมชีวิตมันมันซบกัน
เฮ้ยดูดิมีคนได้ของเพชรอ่ะโอ้โห
อะไรครับ
มีคนแบบใส่ชุด netherite เดินผ่านพี่เมื่อกี้
ใช่เหรอ
เกินไปเกินไปมึงเกินไปข้ามหน้าข้ามตา
เฮ้ยทำไอ้ทำไมทำได้ของดีขนาดนั้นวะพี่
จึ๊บ จึ๊บโอเค
ทำคุณรู้ป่ะถ้าเอาหินกับเหล็กอ่ะมารวมกันอ่ะแล้วเอา flint and steel จุดไปอ่ะมันจะกลายเป็นวงดนตรีนะเว้ย
ในหินไม่เห็นได้เลย
ก็เห็นเหล็กไฟไง
ไม่หินนะเนี่ยไอ้มันต้องเป็นหินนะนี่ปะ
ควายหยาบ
หินแบบเผาแล้วเอาปะ
ใช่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 นั่นแหละ
เอาดูไม่มีใครบอก
เออทำไมไม่มีใครไม่มีใครหาหินเหล็กไฟมาเลย
อะไรอะไรอะไร
มันโดน มันโดน
อะไรวะ
ไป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 เร็ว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 
อะไรคือหินเหล็กไฟวะ
หินเหล็กไฟไงวงดนตรีอ่ะ
อ๋อพี่โป้งอะนะ
ไอ้โป่งพี่โป่งพ่อพี่โป่ง
โป้ง
โป่งเหี้ย
อะไร
หินเหล็กดัด
เอาไป
โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวเนี่ยมันเป็นบุ๊กมันเป็นบุ๊กโอ้โห
อ๋อเป็นมุกเป็นมุก
เนี่ยว่าเนี่ยมันต้องอย่างนี้เนี่ย
เออ
ตบ
มันต้องอย่างนี้
ตบแบบตบกันโบ๊ะบ้า
เออ เออเนี่ยอย่างมันต้องอย่างนี้มันไม่ใช่แบบอะไรอะอยู่ดีๆก็มา
บ้า เอออยู่ดีก็เล่นบุ๊กกับเราเนี่ย
มาจุดไฟจุดอะไรก็ไม่รู้เอออะไรอะงงไปหมดเลย
แย่วะแย่วะแย่เรา
ว้าวของโคตรแหลมแล้วแจ่มแมว
ใช่ไหมทำไมโดนด่าวะ
เฮ้ย พี่ผมเจอแกะสีชมพูไอ้ทำไม่แกะสีชมพูเขาบอกหายากสุดไม่เหรอทำไมครับ
ว้าว ไม่ไม่ไม่กูเพิ่งย้อมเมื่อกี้
ไอ้สัตว์เลย กูกำลังตกใจเลยว้าว
แต่กูไม่เห็นได้เลยว่ามันทำยังไงเนี่ยสรุป
ทำอะไร
<laughs> คุณโดนหลอก <laughs>
ทำไมของที่ไร้คุณเยอะจังอะครับ
แน่นอนแน่นอนครับผมเพิ่งได้แร่ไปเท่าไหร่มา ขวัญโง่
อู้ อู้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 
เอ้ยคุณพร้อมกันยังนะคุณพร้อมกันยัง
เออพร้อมพร้อมปะทำพร้อมไหม
ไม่พอไม่พอทำไปงั้นแหละ
ไปแล้วจะไปแล้วเนี่ย
โอเค
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับ
ก็ไปครับเรียกไป
อยากรีบรีบก็ไปครับ
เรียกไปครับผมไม่ห้ามรอร้านอยู่
อะไรนะโอ้พี่ผม
รอร้าน
พวกคนรอร้านนี้คือแบบนั่นเกินนะครับผมน้องๆ
อะไรครับอะไรครับโอ้โหมันอยู่ที่ความฉลาดไง
อ๋อคือแบบเป็นทริคของแต่ละคนอะนะ
เออ ใช่นั่นรอรัดไม่ได้ผิดหรอก
คือเทคนิคเทคนิคเราต่างกันนะ
ใช่เทคนิคเราต่างกันเว้ยมันคนละระดับกัน
What the fuck
ใครมันไปโยน pickaxe ทิ้งเยอะแยะเลยวะเนี่ยข้าได้ของที่เทพที่สุดในเกมมาแล้ว
เออเห็นฝรั่งเขาพูดว่าจอบไว้แล้วมันคือของที่มีแต่พวกคนโง่ๆที่ทำกัน แบบแบบคนที่แบบรวยจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะเขาทำกัน
มันแย่เลยมันให้แบบหยาบมากเลยเทียบ
จอบในอะไรมันก็บอกแล้วของก็มันจะดีนะแต่มันก็ไม่ดี
เออไม่ได้ดีอย่างที่คิด เฮ้ยพี่นั่นเก่งในเท่าไหร่โอเคโดน
ไป ไปไป
โอ้ได้กางเกงแล้วเหรอ
โอเคโอ้ป้องกัน X สะท้อน X คงทน X ว่ะ
อะไรอะไรอะไร
โอ้ยังไม่ X X X เลย
ทำไมคุณโกงจังวะ
เออแน่นอนแน่นอนแน่นอนฟาร์มต่อแล้วกันนะอย่าเพิ่งไป
มึงจะมาอีกเหรอ
ไอ้ก็มันได้ดูดิ X X X เลยด้วยอย่างที่
เออ
จ้าดมันมันไม่ได้เรื่องไงไปคุยกับใครใครเขาหาว่ามึงโง่
เออ
ทำไมพูดอย่างเงี้ยวะ
จำไว้
คือผมไม่ฟังผมโง่เลยวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเอ้ยเนี่ยกูได้ปีกจริงด้วยกูบอกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้สุดยอดเลย
เอ้ย โอ้ยวิ่งตัดได้ปีกอะเป็นไงล่ะ นี่แหละใครจะเป็นเทพเจ้าปีกแล้วแต่กูบอกแล้วพวกกูไปคุยกับใครเขาก็หาว่ามึงโง่
เกินเกินเกิน เย้เดี๋ยวเขาพูดกับจานเราดิ
ไอ้ Netherite Scrap เนี่ยเอาไปทำอะไรได้ปะไอ้ scrap ดิ
เนี่ย scrap เหรอ scrap มันเอาไว้ทำนั่นนี่มันเอาไว้ทำทำในทำในไลฟ์ธรรมดา
เออเดี๋ยวสครับ ว้าวสุดยอดเลย
อืม
ซึ่งมันก็ไร้ประโยชน์นะ
โอเค เดี๋ยวสไลด์แล้วก็
ทำไม emerald มึงเยอะจังวะ
เอาเพช เอ้ยของดี
เฮ้ยคุณคุณของฟูเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยฟูฟูจะจัดอะจริงๆ
โกงไป
แน่นอนแน่นอนแน่นอน บอกแล้วไม่โกงผมไม่ไป
ไปนะ
<laughs> เราไม่โกงผมไม่ไปไงบอกได้แล้ว
คือของของไม่โหดก็คือไม่ไป
เออไม่ไปแน่นอนไปทำไมอะ
โอ้พี่ พี่รู้ป่ะมันได้มันให้อะไรมาด้วย
ได้อะไรได้อะไร
ให้นั่นอะไออะไรวะไอเจ้า ที่รวมเอาสาหร่ายมารวมๆกันอะแล้วเป็นกองบล็อกอะ
ไอ
กองสาหร่าย
อะไรนะกองสไลด์อย่างเงี้ยไอปรับเช้าปรับเช้าปรับเช้า
เอามาทำไม เฮ้ยผับเช้าอะไรครับ
ปรับเช้าปรับเช้าคนจะฟาร์ม <laughs> ปรับเช้าเลยนี่คนจะฟาร์ม
ผับเช้าเลยครับผับเช้าเลยครับ คุณต้องฝึกฝนในการเอาชีวิตรอดยามกลางคืนเว้ยเป็นการเรียนรู้ของเรานะว่ากลางคืนมันอันตรายขนาดเบนิเฟอร์ยังบอกเลยเพราะกลางคืนมันอันตราย
กลางคืนเดี๋ยว อันตรายขนาดนั้น แหมอันนั้นมันข้างในมันอันตราย
สัตว์ไอ้วัว
ไปเรื่อยเราเนี่ย
สัวนะมึงเนี่ย
ไปเรื่อยเลยเราเนี่ย
ไอ้ทามเบนิเฟอร์บอกว่าอะไรเพราะกลางคืนมันอันตรายมั้ย
ไม่ไม่รู้
ข้างใน
เห็นป่ะไอ้ทามยังบอกเลยเพราะกลางคืนมันอันตราย
ข้างในเถอะไม่ใช่เลย ไปเรื่อยเราเนี่ย
ไม่รู้
เป็นประวิตรเหรอ
ไม่รู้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 ไม่ไม่รู้
ผมบอกแล้วผมไม่รู้
เป็นประวิตรเหรอ
ผมผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ต้องไปถามเขาเอง
เออ
โอ้โห ไป
อย่าไปตามผมเลยอย่าไปตามผมเลย
เดี๋ยวถามผมผมไม่รู้เรื่องวงในผมไม่รู้
เออครับครับ
ไอ้บล็อกเพชรมันได้บ่อยแล้วแต่ตอนแรกต้องการมากเลยเว้ยไม่ได้ไม่ต้องการนะคืออะไรเด็กอืมโอ้โห ยาทนไฟไว้ต้านทานไฟมาว่ะ
ว้าว
เอ้ยทำไมมันไม่เจออีกแล้ววะ
เอ้ยทำไมมันไม่เกิด้อ่ะ
ไอ อะไรวะอะไรวะอ้าววางผิดไงวางผิดไง
โง่อีกประตูกูทำประตูผิดอีก
วาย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 ูวายวาย
ประตูกระโปงก็ด เอ้ยเล่น Minecraft มากี่ปีเลยยังวางประตูผิดอยู่เลย
วายตายแล้วตายแล้วอย่างนี้
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับพี่ครับ
เดี๋ยวดู
โอ้ประตูก็วางผิดอะไรเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
เอ้ยมันวางยากจริงด้วยกูก็วางตั้งหลายรอบกว่าจะได้
มันเป็นมันคือประตูที่แบบอ๋อแหวกและแปลกแนว
เฮ้ยเอาแล้ววะ มันไปแล้ววะมันไปแล้ววะพร้อมมาเหรอม่อนม่อนพร้อมจริงเหรอม่อน
พร้อมดีครับพร้อมดีครับ
ม่อนจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายครับแล้วผมนี่คือตายยากครับ
โอ้ย ที เอ็น ที เจ๋ง
คือถ้าถ้าไม่พร้อมนี่ผมก็ไม่มานะครับเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้าเฮีย
อะไรอะไรอะไรบั๊กอีกแล้วบั๊กอีกแล้ว
เอ้า เอ้าชิบหายแล้วพี่
โอเค
เฮ้ยอะไรวะ
ชิบหายแล้วพี่พี่จักคำว่า world border ไหมมันมีวิธีการเอา
มาบั๊กกันแน่เลย
world border ออกไหมมันมันต้องมีวิธีการเอา world border ออกอะมันมีปะไอ้ทำโอเคทุกคนนะเนื่องจากว่าเราทำผิดพลาดครับ world border ในที่สุดก็คือหลังที่เราเรียนรู้มาคือมันมีวิธีการเอาใส่เข้ามาพี่ world border นะ
ไงวะ
แต่มันไม่มีมันไม่มีวิธีออก ใช่คำนี้ปะคือมันมีวิธีใส่มาแต่มันไม่มีวิธีออกเพราะฉะนั้นเรากลับโลกปกติกันนะพี่นะปะ
ไม่นะ
พี่พี่หาทำเลย
ลากกระแตกลับอีกไง
พี่พี่หาทำไปทำอยู่โลกปกติโอเคตอนนี้เรามาหาโว้
นะครับอะไรครับอะไรครับ
โว้โว้ตอนนี้เรามาหาไอ้ทามนะครับเราไปเราจะไม่ทำการฆ่ามังกรนะครับนี่ว่ามังกรเราไม่สามารถฆ่าได้นะครับผมเราสู้กับ Wither แทนนะครับผม
จบแล้ว อย่าโห้ย Wither กระโปง
เออใครฆ่า Wither ได้คนนั้นก็เอาชนะไปเลยไป
ยิงยิงยิง
โอเค โอ้
เอ้ยโดนว่ะโดนหนึ่งดอกหนึ่งดอก
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ยิงครับผมยิงครับผมไอ้ปลาหอกได้ป่ะปลาหอกปลาหอกด้วยเท่กว่าเยอะ
ตี
อืมเป็นไงล่ะความแมนความแมน
เอ้ยทำไมพวกคุณมีของดีจังเลย
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยลอยมาละลอยมาละต
ไอพี่เฟรมีพี่ลูกขนูเปล่ายิ้มลูกขนู
เอ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับ เดี๋ยวมาเอาดิ
เอออะไรพี่อะไร
แย่ว่ะแย่ว่ะแย่ว่ะ
ผมผมจะกายทำจะไปกายทำ
โอเค มันมันตามไปทามไปแต่
เออว่ะมันตามไปทำอย่างเดียวเลย
เราด้วย
ถามมันมันตามคุณอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่รู้
ผมกูเป็นหลอกล่อมันใช่ไหม
เออ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เออโอ้มันยิงมั่วมันยิงมั่ว
เออผมไม่รู้
มันยิงพี่มันยิงพี่
นี่ไงผมจ้วงมาเริ่มจ้วงแล้วพี่โอ้มันมันดุอ่ะมันดุอ่ะเราต้องหาทางปีนขึ้นไปข้างบนให้ได้อะแล้วเราถึงจะข้ามมาได้เว้ย
ยิงพี่เจ็บมาก ธนูยิงธนูยิง มันจะตกลงมาเว้ย
มีธนูโว้ย โอ
ดู้ ก็ปลาหอกดิมอนปลาหอกปลาหอกเก้าหอก
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ๋อ
หอกผมไม่มีหอกผมไม่มีบินกลับ
นั่นแหละก็ปาทิ้งไปเลย
โอ้ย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 
หอหอกระโปก เอ้ย
พี่กำลังจะตาย
เราต้องข้ามไป Wither มันสู้ยากว่ะโอ้ยพี่เฟรมแตก
อ่าพี่เฟรมตายแล้ว
อะไรวะเนี่ยไม่
โอ้พี่เฟรมสู้ Wither ไม่ได้เหรอพี่
โอ้โห
แม่
มันเล็กพี่ตัวเดียว
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เฟรมไม่รู้เฟรมไม่รู้
โดนจบแล้ว
ไอ้ท้าเอาไงดี
เฟรมไม่รู้เฟรมไม่รู้
เออเราหาทางฆ่า Wither ว่ะเอาไงดีวะ
ไอ้เรามีนี่ด้วยวะ
นี่แหละ
นี่เดี๋ยว
อ้าวมันไปไหนแล้วอ่ะ
ต่อไป Wither นะ โอ้มึงก็วางใส่กูทำเพี้ย
เอ้ยของของข้าของของข้าตัวแตกแล้ว
Wither อยู่ไหนทาม Wither
ธนูยิงมันกูบอกแล้ว
โอ้โหกูต่อขึ้นมามึงก็บินไปทางอื่นบ้าไปแล้วไอ้นี่ดิ ถ้าฆ่ายังไงเราอะ
กูบอกธนูยิงมันนะธนูยิงมัน
ไม่มีธนูโว้ย
โอ้จัง
ลงมาดิลงมาดิ Wither ลงมาดิ คนที่มีธนูที่สู้ Wither ยากอะเนี่ย
แล้วพี่บีไปพี่บีมาดิยิงให้
โว้
อืม
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยแค่คันๆครับคันๆครับ
ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ยโอ้ย
อืม อืมอืมพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
สวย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 
แย่งกันฆ่านะพี่รอบเนี้ยเราไม่ได้ช่วยเหลือกันนะ
สวยดีแหละเอาให้มันถึงครึ่งหลอดก่อนมันจะได้ลงมาข้างล่าง
ครึ่งหลอดมันจะลงเหรอ
ไม่รู้น่าจะมั้ง
มันลงแค่นาทีอีนะ
ก็เราต้องใช้ดาบตีนะถ้าถ้าครึ่งหลอดปุ๊บเราจะใช้ธนูยิงไม่ได้
ใช่ใช่
นี่ไงจ้วงมัน ฉกชิงจ้วงแทง
เอ้ยสุดยอดเอ้ยจะครึ่งหลอดแล้ว
ปะชู
เค
ปะชู
มันเฟี้ยวกับเจียวหนอนจริงๆ
อะไรนะ เขาพูดคำจาคืออะไร เออ
ไม่เชื่อ
โห เอาละบินไปเลยลูกพ่อชู นี่ไง
ไม่นะ
เฮ้ยพี่เฟรมมีบินด้วยเอาว่ะ
พี่เปรมนี่ตัวแทตัวเขาเรียกว่า top rank อะ
แน่นอนแน่นอนเอ้าเฮ้ยหอกไม่กลับมา
ไอ้ ไอ้ไอ้สัตว์หอกปลอม
หอกกลับหอกกลับ
ชู
จ้า
อืม อืม
อืม
อืม
เอาตีผิดโทษ
เออตีกูทำไมเนี่ยตีกูทำไมเนี่ย
เออ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
คนเราก็ต้องตีมีตีผิดกันบ้าง
อะไรครับ
ไม่
เอ้ย
ไม่เอ้ยมันตีพี่กระเด็นเลยเอา
สรุปใครค่ะทำ
ผมผมได้นี่ไง
ไอ้ทำได้หัวใจวิเทอร์ว่ะ
เก้
<laughs>
เอ้ย
โถ่เว้ยพี่เราต้อง
แกมันแย่
เราต้องแข่งขันกันสองคนสุดท้ายแล้วพี่ในการว่าใครจะเป็นอันดับที่สองและ
อืม
ลุยเลยลุยเลยลุย
ที่สาม
มีที่หนึ่งที่สอง
พร้อมยังพี่เฟรมเอา
เลย
ว้า
นะสาม
เฮ้ยมอนจะสู้ไหวเหรอวะ
สองหนึ่งมา
เออเอาดิเอาดิเลยลุยเอาว่ะเอาว่ะเออ
เออ เออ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 เจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
เออ เออ เออเอาดิเอาดิเออโอ้สุดยอดเลยสุดยอดว่ะ
ไอ้ วู้
ไอ้แน่ไอ้แน่
อะไรทำ
อันนี้ขนาด
ไอ้แน่
Netherite ทั้งตัวเนี่ยยังสู้ไม่
ดูนี่ทำ
ไอ้แน่
ไหว
เนี่ย
ดาบมัน Netherite อ่ะพี่
นี่ไง
เออ
โธ
ดาบมัน Netherite ดาบมันแรงมาก
่ แค่ทุกคน
โอ้
คือดาบผมว่ามียานั่นอยู่พี่ยา strength สาม
คนแย่เลยคือว่าทำไมตีแรงจัง
แล้วก็ แล้วก็ดาบ netherite อีกสิบอะ
โอ้
โคตรโกงอะแค่ทุกคนก็คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็ถือว่าพลาดนะครับทำให้เรียนรู้ว่าต่อไปอย่าเสก border ถ้าเกิดมึงจะฆ่ามังกรโอเคสวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่
bye พอเลิกนอนกันเถอะ สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่
ไปไป
ไอ จี สิบสอง tim สิบเก้า นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage สิบสอง time WeCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตามสองอันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ